ก็ไม่แพ้อาบิเกลเหมือนกัน
เห็นบอกว่ามีพรีเซนเตอร์อีกเห
เหรอคะ
ไม่เจอไหม
รอคะ ไอพี่เกลกำลังจะมีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เหรอ
พรีเซนเตอร์อีก
อ๋อ
เสร็จ
คือจริงๆก็มีคุยกันมาเรื่อยๆค่ะเพียงแต่ว่า ตกลงกันได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ้าวมันยังไงครับพี่ชม
นั่นแสดงว่ามีคนเสนอมาเยอะ
ที่บอกว่า ตกลงได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือ
มันก็มีเรื่องเงื่อนไขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าจริงๆก็เราก็อยากให้รับหมดค่ะอยากให้รับหมดจริงๆคุณแม่ก็อยากให้รับหมด
วิธีการรับยังไงจะคัดดูยังไงว่ามันให้เหมาะกับน้องหรือว่าอะไรยังไง
ก็เด็ก2 ขวบกว่าเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดประมาณนึงแหละว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
อะไรที่ไม่ได้เลยคืออะไรคะที่แบบยังไงก็ไม่ได้แหละ
ดึกค่ะ
อ๋องานเดือน
ดึกงานดึก
ค่ะดึกจะไม่ได้ค่ะ
เพราะเด็กจะง่วงอะ
เด็กจะหมด energy
ใช่แล้วก็จะไม่ค่อยน่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบดูอาจจะแบบไม่ประทับใจ
อ่า
คุณลูกค้า
แต่ว่าแต่เป็นอบิเกลก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะใครก็ที่แบบรู้จักไม่รู้จักโปรยยิ้มธุรกิจให้เขาตลอด
ก็บางทีก็มีติวไว้บ้างอะไรบ้างแต่ว่าจริงๆจังหวะนรกของเด็กอะไรเงี้ยก็มีบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้เจอบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กก็คือเด็กอะค่ะถ้าแบบจังหวะง่วงจังหวะหิวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าจริงๆก็จะพยายามบอกเขาว่า เออแบบ ให้ยิ้มแย้มกับทุกคนอะไรเงี้ย
ก็เป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะที่จะได้เห็นจังหวะที่แบบ
งอแง
งอแง
ไม่ได้เห็นกัน
เออจะอาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยส่วนมากแฟนคลับเขาก็จะน่ารักเขาก็จะรู้ว่าถ้าน้องไม่พร้อมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ยนอกจากคนที่ไม่ get จริงๆใช่ไหมอาจจะแบบว่า <laughs> ก็อาจจะยังถ่ายทั้งที่เป็นอย่างนั้นเลย
เวลาจังหวะที่น้องงอแงเอาอยู่ยากไหมพี่ดูแลยาก
เออยากไหม จริงๆก็เด็กก็มีไม่กี่เรื่องหรอกค่ะก็คือง่วงหิวใช่ ก็แค่นั้นแหละ
เวลามีคนรุมพี่เกลก็โอเคใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เวลามีคน
เวลามีคนมารุมอะไรอย่างเงี้ยพี่เกลก็โอเคใช่ไหมคะ
เออส่วนมากเขาโอเคนะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจะแบบปล่อยให้เขาอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยมันก็มีเวลาของเขาแหละ
ทุกวันนี้ยังไปไหนมาไหนได้แบบ
สายฟ้าพายุแล้ว
ปกติไหมฮะหรือว่าไปไหนมาไหนมันกลายเป็นโอกาสไปแล้ว
อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นคือ ชมก็ไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะก็คือพยายามใช้ชีวิตแบบปกติเออคือถ้าต้องออกก็ต้องออกอะไรเงี้ยต้องตุเลงไปด้วยกันก็
เลย
ตุเลงไปด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้ว่าแบบโอ๊ยแบบ โอ๊ยมันลำบากไปไหนไปอะไรเงี้ยก็คือไปเจอก็เจออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่พร้อมก็ไม่ได้บังคับเขาว่า เหมือนเห็นแล้วแหละว่าเขาอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเขาไม่พร้อมเลยชมก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ยต้องยิ้มนะลูกต้องแบบอะไรเงี้ยก็คือเราก็เข้าใจเด็กไงเพราะว่าบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็มีวันที่เราไม่พร้อมเหมือนกันอะไรเงี้ยเออเพียงแต่ว่าถ้าเขาอารมณ์ดีๆอะไรเงี้ย ก็จะสอนให้เขาแบบ ไหว้ยิ้มแย้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ภาพที่ผมเห็นน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่จังหวะนรกก็มีค่ะไม่ใช่ไม่มีเพราะว่าเป็นเด็กค่ะเป็นเรื่องปกติ
ขอบคนทั่วประเทศแล้วนั่นน่ะเกลอ่ะ
มีพี่บ้างล่าสุด
แล้ว
ล่าสุด
พี่อ้อนจะขอกีตาร์ไฟฟ้านะ
คุณพี่ ว่า
ค่ะ
ก็พอดีเขาขึ้น year 2 แล้วก็เหมือนวิชาดนตรีอะไรเงี้ยเขาก็มีให้เลือกอะไรเงี้ยแล้วคุณพายุเขาก็ มาขอเรียนกีตาร์ไฟฟ้า เงี้ยแล้วก็คุณครูเขาก็แนะนำมาว่าเออให้ไปซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซื้อให้เขา แต่ว่า
ได้กันแล้วทั้งคู่เลยมั้ง
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
เขา
ค่ะ
เห็นแววเขาเหรอคะเรื่องกีตาร์
หรือเขาเลือกเองเพราะว่าความชอบ
หรือเขาเลือกของเขาเอง
เขาเลือกเองคือที่โรงเรียนเขาก็จะมีให้เลือกว่าอยากเรียนเล่นดนตรีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็มาขอเรียนอันนี้
ว่าที่ rockstar
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเออเขาจะชอบนานไหมจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เขามีความสนใจหลายอย่างกีฬาเขาก็อยากจะเล่นทุกอย่างดนตรีก็อยากจะเล่นไปหมดแบบค่ะมันก็เป็นวัยที่เขากำลังแบบ เหมือนค้นหาเราก็เออปล่อยเขาไป
แม่อย่างหลายหลายคนก็แซวเรื่องแบบค่าตัวน้องจะแบบใกล้ๆคุณแม่ไหมคะ
อ๋อ จริงๆคุยกันได้ค่ะคุยกันได้
อ่า หรือว่าขายเป็นงานคู่กับคุณแม่หรือว่าสามารถแยกได้
แล้วแต่จริงๆถ้าเป็นงานเขาคนเดียวก็รับค่ะ ก็ได้แต่ว่า ก็จะมี <laughs> ก็จะมี ก็เด็กมันก็จะทำอะไรได้ประมาณหนึ่งแหละอืมค่ะ
แต่คือค่าตัวก็พูดคุยกันได้ใช่ไหมคุณแม่
พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้
อย่างวาเลนไทน์ไอ้พรีเซนเตอร์ใหม่สองคนที่เข้ามานี่เป็นเกี่ยวกับเด็กไหมหรือว่า ไม่ใช่
เดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าค่ะ
อ่า
งั้นมีลิซ่ามาเยี่ยมบ้านนะแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
moment นั้นพี่เกลเป็นยังไงบ้างคะน้องเกลเป็นยังไงบ้าง
ดีดายังไงบ้าง
ก็ดีดารับแขกดี รับแขกดี
ไปหลอก ไปหลอกล่อพี่ลิซ่าอะไรบ้างคะน้องเกลอะค่ะ
ก็ไม่
ไปตกอะไรได้บ้าง
เขาก็ทำแบบเป็นตัวเขาแหละเออก็เป็นตัวเขาก็ออนก็เออ
อืม ผมก็แซว
ก็เต้นก็อะไรอย่างเงี้ย
เต้น
ตอนนี้ก็
อืม
หัวไก่ไงครับ
ดึงดึงไง
ใช
ดึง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 
่
แม่ตอนนี้ก็พูดแต่ภาษาเกาหลีละร้องเพลงเป็นเกาหลีหมดละไม่รู้ภาษาไทยแล้วอะเกลอะ
เออ
ทำไงอะแม่ใครสอนอะ
<laughs> ก็พี่แหละเออส่วนมากก็เหมือนบางทีก็เขาก็จะเสพคอนเทนต์ร่วมกับพี่ชายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเขาก็จะได้อิทธิพลอะไรจากพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ณ moment นั้นสามารถเรียกว่าลิซ่าเพื่อนเกลได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เพื่อนเกลเยอะละ
เพื่อนเกลเยอะมากละ
เพื่อนเกลระดับ
ได้ไหมคะนับเป็นเพื่อนเกลได้ไหม
เออ
แต่จริงเรา
เกรงใจน้อง
เกลลิซ่า
เกรงใจน้องแต่ว่าก็เอาเป็นว่า เกลเขาก็จำได้เขาก็คิดถึงอะไรเงี้ยเออเขาก็
อ่าแสดงว่ามีพูดถึงใช่ไหมคุณแม่
พูดถึงพูดถึงค่ะ
ณ moment นั้นที่พี่ลิซ่ามาเล่นที่บ้านค่ะทำอะไรกันบ้างคะพี่ชมแอบถ่าย
เออ
แกะกล่องสุ่ม
แกะกล่องสุ่มหนึ่งแหละแกะ
ใช่ไหมคุณแม่แกะกล่องสุ่ม
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็ดูแลน้องตามปกติอะไรเงี้ยค่ะอยากก็ถามอยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็หาให้แล้วก็ส่วนมากก็เล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จุ่มกันอะไรเงี้ยแค่นั้นใช่
สุ่ม จุ่มกัน
น้องเกลมีโอกาสได้เต้นท่าประจำให้เขาดูไหม
มี
ดึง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 
เป็นใช่ ค่ะ
ถือว่าเป็น moment ดีๆนะคะที่แบบมา reunion กันแบบมาพบปะกัน
ค่ะก็ว่าไม่ได้ดียินดีต้อนรับเสมอยินดีต้อนรับน้องเสมอค่ะ
เดี๋ยวโอกาสจะมาเจอกันอีกนี้ใช่ไหมคะระหว่างพี่ลิซ่ากับน้องเกล
อันนี้ก็แล้วแต่ คิวพี่ลิฟเลยค่ะ
เกลมีเพื่อนระดับโลก
เกล so hot มาก
อย่าเพิ่งลืมเพื่อนที่ไทยนะแม่ นะแม่
ฉันบอกให้เธอทำใจแล้ว ฉันบอกเธอทำใจ
โอเคค่ะขอบคุณนะชมขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ถ่ายรูปค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้แม่ชมพู่อารยาของเราหมายมั่นปั้นมือให้น้องอาบิเกลได้เป็นซุปตาตัวน้อยเจริญรอยตามพี่ลิซ่าของเราแน่นอนนะคะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างกันมาได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ